มีคนตามป้าแจ๋วไม่ทันด้วย เพจดังสบายดีแซ่บนะคะพี่น้อง ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คน วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2569 FC แฟนคลับใจจดจ่ออยู่ที่ศาลจังหวัดยโสธร วันนี้เป็นวันตัดสินคดีที่ดินนะคะพี่น้อง ว่าผลจะออกมาอย่างไร เพจดังสบายดีแซ่บโพสต์รัวๆ ตามป้าแจ๋วไม่ทันค่ะพี่น้อง โพสต์แรกเห็นป้าแจ๋วโผล่ที่บ้านหินเหล็กไฟแล้ว แอดสบายดีแซ่บก็เลยบอกว่าบังเอิญจริงๆ เลย ป้าแจ๋วน้องนาริตะ เช้านี้ที่บ้านหินเหล็กไฟ คิดฮอดตอนใดข่อยกะมาตอนนั้นละ รังสิตยโส ใกล้ๆ กัน ขอบคุณพ่อลบกับแม่โอที่ขับรถพามานะคะ โอ้ บ่ได้มาคนเดียวค่ะพี่น้อง มีพ่อพระเอก แม่พระเอกมาด้วย พร้อมทั้งหลานๆ นะคะพี่น้อง วันศุกร์นะคะวันนี้ แต่เช้านี้โผล่ที่บ้านหินเหล็กไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดมินว่าจังใด โอ้โห เร็วปานปลอด อยากรู้รูปโปรไฟล์ป้าที่ไปญี่ปุ่นกับใครคะ ผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวไง นั่นแหละ ภาพโปรไฟล์ เน้นย้ำขนาดนี้ เจ้ายังบ่สำนึกสำเนียกหรือ ขาดโรงเรียนบ่อยเลยนะช่วงนี้เด็กๆ นะคะพี่น้อง เขาว่าโรงเรียนหยุด 1 วันนะ ครูมีการประชุม ช่างบังเอิญเหลือเกิน มาช่วยกันขนของมั้ง พอเวลานี้ทำเป็นคิดถึงลูกขึ้นมาทันที แล้วทีไปนัวเนียกันสองต่อสองที่ทะเล หวานฉ่ำไม่เคยพาลูกไปนะ โพสต์ต่อมาสบายดีแซ่บโพสต์เมื่อ 40 นาทีที่ผ่านมาบอกว่า เอาตรงๆ พี่หมีเกลียดความตอแหลของป้ามาก มีการโพสต์เอ๊ะด้วย โรงเรียนหยุดจะไปไหนดีนะ ว่าซั้น เชื่อไหมว่าตอนโพสต์มันเดินทางถึงบ้านหินเหล็กไฟแล้ว โอ้ พี่หมีรู้สึกไม่ทันคุณป้าเลยนะเที่ยวนี้นะคะพี่น้อง พี่หมีก็คือแอดมินเพจสบายดีแซ่บนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งข้อคอมเมนต์นะคะพี่น้อง ว่าป้าทำขนาดนี้มาเก่งแท้ คือเร็วแท้ ไวเหมือนปรอทประมาณนั้น สตอทั้งโคตรท่านนี้บอกนะคะพี่น้อง ผู้ใดสร้างกรรมนั่นไว้ กรรมนั่นจะตามสนอง แล้วก็บางคนก็แชร์ภาพบ้านของป้าแจ๋วนะคะพี่น้อง ว่าถึงบ้านหินเหล็กไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนใจบ้า คนใจบาปจริงค่ะ ซังคักอีป้าแขว ไปขนของบ่จ้า ญาติทางผัวก็ไปด้วย เออ อันนี้ก็แปลกนะ ขนไปหมด แม่บ้านทำความสะอาด ไปเลยค่ะ ไปช่วยกันขนของออกจากบ้านไง อันนี้ก็แปลกนะ พ่อกับแม่พระเอก ไปเป็นแค่หมารับใช้ขับรถ ไม่มีประโยชน์อะไรต่ออีกฝั่งหรอก หมายถึงอีป้าข้างบ้านเรานี่แหละ เอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม ฮ่าฮ่าฮ่า เนาะป้าเนาะ จะมีลูกค้ำลูกคูณละ ลูกรักนะ ต่อไปจะเป็นยังไงเนาะอีป้า สตอมาก ไม่ถูกแต่หวย แอดคิดไว้แล้ว เพียงแค่คิดนิดเดียวเขาถึงบ้านแล้วจ้า ไวมาก ลูกเจ้าในท้องเด้อ ลูกเจ้าในท้องเด้อ โรคนี้ติดต่อลูกไหมนี่ หมอว่ายังไงนะ โรคสตอติพี่น้อง ใจมันร้อนรุ่มส่งผลต่อเด็กในท้องเด้อ ลูกในท้องเจ้าเด้อยาย ไม่ไปได้ไง ต้องไปช่วยขนของออกจากบ้านไง ไหลหาดกัน นิสัยคือกันคักนะคะพี่น้อง ใดๆ ก็คือป้าแจ๋วคล้ายๆ กับว่าโพสต์โกหกชาวโลกว่า วันหยุดพรุ่งนี้จะไปไหนดี แต่จริงๆ แล้วความจริงก็คือป้าแจ๋วเช็คอินที่บ้านหินเหล็กไฟแล้วนั่นเองนะคะพี่น้อง อันนี้คือความเคลื่อนไหวทางด้านป้าข้างบ้านนะคะพี่น้อง พาเด็กๆ กลับถึงหินเหล็กไฟตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ตอนดึกเมื่อคืนนี้แล้ว โดยมีพ่อกับแม่ของพระเอกยี่เกเป็นคนขับรถให้ค่ะพี่น้อง แอดกะเลยส่งข่าวเอฟซีแฟนคลับตาเช้า รอเด้อพี่น้องเด้อ 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป นาทีระทึกใจนะ ไปลุ้นไปเชียร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ศาลจังหวัดยโสธรกัน เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดขอโตลาไปก่อน พบพ้อกันตอนสายๆ ค่ะพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น ลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ